กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้กับช่อง Changgrean channel วันนี้จะมาอยู่กับเกม Flop นะครับ เกมปลาที่เราจะเล่นเป็นการโดดเหยงเหยงยึงยึงยางใหญ่นะปุ่ม เมียวเกมนี้ก็มีแค่นี้ครับ แต่ ถ้าเราลองเล่นไปเรื่อยๆเราก็จะพบว่าเกมมันไม่ได้มีแค่นี้นะครับ มันมีทั้งให้ขี่รถ ให้ขึ้นบันไดโดยวิธีต่างๆผมก็ลองเล่นอยู่สักพักแล้วนะ ก็จะมีขึ้นด้วยจรวด วิว และสำหรับเกมนี้ทุกคนน่าจะผ่านหูผ่านตากันมาบ้างนะครับเพราะว่า มันเป็น Egg Hunt เนาะ Egg Hunt ประมาณไหนละประมาณ2 ปีที่แล้วมั้งจำไม่ค่อยได้ละ โอเคป้ายสไลเดอร์แบบเนี้ย ก็แค่เกมปลา เกมผ่อนคลายก็ได้อยู่นะ ไม่มีอะไรทำก็เป็นปลาโดดเด้งๆ game pass ก็มี นี่ <laughs> ตู้ปลาขยับได้ มี boom box บินได้ แล้วก็อันนี้ผมก็งงเหมือนกัน แล้วก็มีเป็นแบบกระดูกหัก แล้วก็ double size ให้ตัวใหญ่ขึ้น เปลี่ยนสีปลา นี่ไม่ใช่ game pass ฟรีเนี่ย แล้วก็นี่ปิดเพลง แต่ผมปิดเสียง ไม่ต้องก็ได้ ไม่ต้องกดปิดก็ได้แต่ไม่ใช่ game pass หรอก อันนี้คืออะไรเปิดทีวี อะไรผมก็งงเหมือนกัน แต่ double size นี่แพงมากเลยแพงสุดเลย โอเค สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเสียงมาดูจ่อยๆหน่อยก็ไม่เป็นไรครับ ของหายเยอะมากเลย ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ บ๊ายบายฉันคือปลาถ้าไม่ใช่ปลาโมล่าตัวเมื่อวานนะใช่คนละตัวกัน